มาหาเห็ดกับน้องนัชชาอีกแล้วน้องเนยกับพ่อดาวไปหาหน่อไม้พี่น้อง มาแล้วก็มาพ่อเลย แต่ก่อนพ่อกับน้องนัชชาก็โดนแตนตอดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้น้องนัชชาก่อนสีมานกับ อืมสองดอกงามๆเลยป่าลุง เก็บนะจ๊ะ สองดอกนี่ ดอกที่สอง
อืม
งามบ่ป่าลุง งามบ่งามบ่นี
อืม่
เฮละโงก ใส่ตาใส่ตา เอาใส่สองดอกนี่บ่เฮ้ย ได้เฮ็ดคมดอกหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดยังอีกนะจ๊ะเฮ็ดดินบ่
น้ำ
มา ว่านี่ที่พี่น้องเห็นว่าคือเฮ็ดน้ำหมากมันบ่แม่นเฮ็ดน้ำหมากเลย มันเป็นเฮ็ดกอชนิดแดง แต่ว่ากอแบบดอกน้อย ถ้าเป็นเฮ็ดน้ำหมากมันสิดอกบางๆมันสิบ่หนา โอ้น่ะสร้างได้น่ะซาแตนก็ได้ มาตอดเฮา ไปย่างขึ้นไปอีกจักหน่อย
ป่าดู
พอเราใหม่แนงพอดีไปตะแกรงเลยนะน้องอะซะ
อืม
นี่นะ แนงมัน พอดีไปตะแกรง
เดี๋ยวไปตื่มกับพ่อดาวของพ่อดาวนะ
อ๋อแต่ลายดีเนาะ
อืม
ลายดีเลยสีขยะนี่ กอเดียวเลย นี่ เอามาให้เบิ่ง
อยู่หกแล้ว
ตัวนี้แม่ครับ อืมแม่เนาะจ้ะ มันจะแมงพอดีพอดีเลย แต่สะอ่อน อึ๊บ อุ้ย
ร้อยอะไรก็ได้
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว นี่เอาลงมาเลย อืม มา เบิดเบิดนะซะ ตามมันน่ะบ่ดี น้องซาก็เห็นอยู่วางเทิง หาช่วยกันเถอะบ่ได้คนบ่ได้เนาะ ก็ได้ตื่นช่วยกัน โอเค กันทำไมงามนี่นะมาดูพี่น้อง แค่กอเดียวนั่นเลย ว้าดแหนงมันโห ทำไมยามแรงนะโอ้ยผ่อนลำสารวันเลยเลย
อืม
งามแห้ง เดี๋ยวสองก็ได้ ยันวางเทิงคนหาลายยันจะเพิ่นบ่ได้อะ สุภาพลงมาวางลุมพี่ โอ้ยจับผิดนะ ยังงาม ไปแล้ว
อืมได้เลย
ไปกันต่อ อืมเนี่ยมาเห็นไกลๆพี่น้องเลย เฮ็ดละโงกเหลืองเมื่อวานนี่บ่ได้หาหอบเนาะนะจ๊ะ
ปลาหนังไข่เนี่ย
เมื่อวานยังเป็นไข่อยู่เก็บอันนั้น อืม มันมัน สองดอก
แล้วข้าวกับส้มเลย
ลูกเลี้ยงกระช่องดอก ไปไปต่อ มาเบิ่ง ยังนี่ มาเบิ่งดูดอกใหญ่ๆ อืมเห็ดดังงัวนี่ ว้าตัวดอกใหญ่ดิ อืม ป้าถูกขาเพิ่น โอ้ แข็งโป๊กๆเลยพี่น้อง ดอกใหญ่ นี่สิเป็น เห็ดน้ำหมากมั้งนี่ดอกแดงๆนะ นี่ พื้นขาวๆนี่เป็นเห็ดน้ำหมาก สองดอกงาม ดอกที่สาม นี่ เห็ดน้ำหมาก เก็บตื่มใส่กัน น้องซ่ามาเก็บเอา เห็ดอีกแล้วนี่เห็ดปกตาบมั้ง เด็ดอ่ะ เด็ดอืม อืมตาเห็ดเอา ไปเก็บเอา เอาออกมาแล้วว่าบ่ได้ขามันสั่นเนาะ คิดว่า ขามันบ่ยาวไปแล้วขายาว เฮ็ดหยัง เก็บเอาด้วยเก็บเอา อืม ไปมาหาเก็บเพชรกอพี่ เห็นใบสองดอกพี่น้องให้น้องซ้ำมาเก็บ ดอกนี้มันก็ออกเลย นี่ นี่ ดอกจุ่มมันตัว เอาเก็บมา แข็งโป๊กๆเลยอยากได้หลายๆได้เนาะ เด็ดดอกสองดอกนะ นี่ มันจุ่มอยู่ แล้วมันนำเขี่ย จุ่มมันตัว แข็งโป๊กเลย ได้ปีนซะเขาเหยียบมันบ่ ไปเนาะเขาเหยียบมันบ่เห็นนะซะก็บ่เห็น สามดอกพี่น้อง มีอีกดอกนึง นี่จูมัน
ถูก
แม่นจูมัน ดูพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ดอกน้อยๆซ้ำกระดุมนี่ เห็ดกอนี่ก็แม่นเด้อจ้ะ แม่นเพียง แต่สามดอกจุ่มหน่อยเฮ้ยแกงเนาะ สดจะคำอ่ะจ้ะ สามดอกพูเคลียร์หามึงได้เด้อเอามีดนะเคลียร์ เก็บมา เคลียร์มันบ่เห็น หึ ตัวเขาเก็บกันแล้วเนาะ
โอ้
อืม
ย
เคลียร์เห็นเนาะ
ออกเลย
ไม่น่านเพิ่นมาเลยของน้องอาชาเห็นบาดนี้พี่น้องเขาบอกให้เคลียร์หา สอนเพิ่นนี่เพิ่นได้สองดอกเลย อืม
นี่
จุ่ม เก็บ กันหาหาไปไว้กับบ่เห็นเนาะ ที่ วันนี้นะว่ามันดอกใหญ่นะห่วยพอจีตำปน แต่ดอกน้อยเด้ ว้าวพี่น้อง มาพ่อแล้วมาพ่อแล้วเฮ็ดปวก เฮ็ดปวกอันเฮ็ดปวกพานเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดปวกดอกแดงๆอะเด้นี่ นี่ อยู่พี่อยู่พี่เห็นก็งามนี่ กำลังจูม นี่นะเท่าแล้ว นี่ เอาง่ายง่ายง่ายนะจ้าง่ายนี่ ดูพี่น้องมันออกเนี่ยเต็มเลย มาดูเสือขานบ่ยาว อืมเอา งัดซ่างัด นี่ อืมต้องงัดไว้นั่นก็ได้ลูก นี่จิ้มเอานั่น โอ้งามเด้อนี่ นี่จุ่มๆเลย งามเลยเนาะ
อืม
อ่ะ เอาจิ้มเอาลูกเอาเอาเก็บเอาก่อน อืมถอดขึ้นมา
มันก็แม่นเด้อนี่
นานสิเป็นแม่เนาะ มาพออ๋อให้ปวกพานก่อนของน้องอาจารย์มาเก็บเอา อ่าถอดขึ้นถอดขึ้น นี่ปลาลูกเลย นี่ แกงใส่น้ำมันเฮา นี่ กินซะ อ่ะ นี่ เดี๋ยวจิ้มให้เบิ่งเด้อ โอ้กำลังแตกงามงาม จุ่มๆเลยปลาลุง ไปเก็บเห็ดปวกเลยเด้ออุ้ยเสียดายได้หักกุยหลด เขียวขาเพิ่นบ่ห่างบ่ยาวเนาะ
บ่มีแรง
นี่บ่ทาง นี่ ขอหลายเด้เนาะ มันถ้าเก็บมันม้วนหรอก ขามัน อุ้ย แม่มาจ้ะ อ้าวเก็บ อืมเยี่ยนให้ปลาลุงเบิ่งดูค่ะ
อืม
งาม
เห็ดปวก
อืม ป้า ป้าพี่น้องเอ้ยหักออกมา แหนงหน่อไม้งามงาม ท้ายน้องอาซาเห็นเห็ดไข่บ่ อืมเก็บเอาลูกเก็บเอา ถึงบ่เอาเสียมบ่ เอาก็ได้ นางเห็นเห็ดไข่นางเคยเก็บอยู่นี่ มันก็จื้อได้มาหาก่อนแม่น้ำลุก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  ห้องอาจ้าจ้า อืมปากเลยไปหอดใส่เด้ว่ะ งามได้ละไหม อืม ผู้ละซ่าเห็นละไหม ผู้ขึ้นมาผู้เพิ่งสิลองเกาะเอา งามเถอะเด้ละซ่าเอ้ยจะมางามแท้ผู้หิวไปทางผู้แล้วดุ ประดัดอยู่ เขาเห็ดอิหยังกินพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเขาไปเบิ่งก่อนวิธี เฮาบ่ฮู้วิธีเฮ็ดแล้วเฮาก็บ่พาเก็บไปเมื่อดอก พี่น้องอันคอมเมนต์ว่าเฮ็ดขนมว่าซะเฮ็ดขนมหยังเนาะหรือว่าเป็นหนึ่งใส่ขาวบ่ อืมงามไปเลยดอกดินจ้าดอกดินงามๆเลยเนาะปะลุง อืม แล้วยังขี่รถจักรมาเอา สมมุติว่าอัน เบิ่งวิธีเฮ็ดมันเฮ็ดง่ายหรือเฮ็ดยากนะ จะมาเก็บเอา อืมน้องชาได้เฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดน้ำหมากบ่จ้า เฮ็ดน้ำหมาก ดอกแดงๆมาเปิดแล้วละไป ไต่ครัวไม้ไผ่ปะลุงเอ้ย น้องชาติยางก่อน คนเที่ยวไปประจำอยู่ดอกครัวนะ ขึ้นอึ๊บ อึ๊บ จับไม้ไปนำ อย่าให้ตกเด้อ เดี๋ยวบ่เป็นตาย่านดอกครัวก็ได้ นี่ เออมีไม้ให้จับเด้ ไปนี่ก็หวยโมงจ้ะ ขามไปหาทางพุ่นล่องเบิ่งเนาะจ้ะเธอได้กับบริไป ก็เลยขามไปเบิ่งเธอได้เธอมาเนาะนะจ๊ะ ไปไปจับ ให้แต่มีไม้จับ มีไม้ให้จับ อืม ไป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  อึ๊บมาหอดนี่จักหน่อยจักหน่อย คอยจับไปอืม หาก็เห็นดอกหนึงน้องเนยหาอยู่ฝั่งพุ่นก็พอดาว
งามมาลีปาลู
เออ เอาถ้าเก็บเอาเออตัวมาแล้วนะ ดอกงามๆเลยเนาะ แดงๆ
อืม
จ้าหาเกียร์ห้าอีกเฮา นี่นี่ดอกหนึ่งสองดอกก็ได้เนย สองดอกก็ได้เนย สามดอกก็ได้เนย สามดอกก็ได้ เออ <laughs> สี่ดอกแล้ว บุมมันไปเนาะ
งามมาลีปาลู
จูมันเอาเก็บมา
ห้ากะสิได้น้ำมูอยู่นะกัน
เอาหากะสิได้น้ำมูนะเจ้า
อยู่ดอนเฮอนะ
อืม หากะเข้ามาโอ้อย่ามานี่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  หาดอกแล้วสิ
ห้าดอกแล้ว
ไปถ่วงอย่าตื่นเด้อลูกหลานหาเห็ด จะว่าอันจะหอเอ้ย จะปูเอ้ยอ่ะ ลูกหลานมาหาเห็ด เสียงดังในจักหน่อยลูกหลานดีใจ
นี่ไงนี่
นั่น ระวังเด้อเอาหมดนั้นอย่าขี้เข็บแมงงอดคือปลาลุงว่า ป้องกันมือเข้าไปก่อน นี่มาดอนหอพี่น้องเอ้ย ต้นยางใหญ่นี่ หาก็ได้เขาเขี่ยเอาจนแปลนนั่นแหละจ้า โอ้ยแปลนเบิด กูตาเพิ่นเอาหายเฮาได้นี่เฮาจังได้ นี่ดอนหอต้นยางใหญ่นี่ต้นใหญ่ใหญ่ปะลุงพ่อ มาดูอยากถ่ายคลิปเลยเด้อ จะปูเอ้ย เบิดบ่ <laughs> เออน้องเนยนะฮะอยู่ฝั่งผุ่นกับพอดาอุ้มอุ้มนะแม่นแล้ว เดี๋ยวเคลียร์หาอีกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยคันเห็นสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีก
หาดอกคือกันเด้อ
ดอกน้อยได้บ่สิ
ดอกน้อย
อืมมาจ้า
เก็บอะไรบ่เนี่ย
อืมเก็บเอาลูก โอ้ยแป้นยังว่า โพดโพแป้นได้สิแป้นทำได้พี่น้องเอ้ยมุงรุดกับบุปานความแป้น ตัวเขียวเฮ็ดก่อแทบสิมานอนเฝ้าเลย บ่ได้เอา
ได้ประมาณสองสามดอกอยู่
บ่ได้มันบ่ได้มาน้ำข่อยได้มาน่ะ ป้าโถพี่น้องเอ้ย ผลไม้ป่า ผู้ ผู้ป้าโถ
หมักเกลือไหม
ดกดี มักเดือนี่กินบ่ได้นะซะเอ้ยเบื่อตาย บ่แม่นมักเดือนั่น มักเดือป่านี่ป๊อดโถพี่น้อง สอนเด้ เห็นแล้วก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งมันมีหยังก็ได้ อืม
แต่บักเดือในขางทางให้กินได้
อืมบักเดือป่านี่กินบักเดือป่ากินบ่ได้ ไปไปกันต่อ อืม ที่กอแต่มันเถาเลย ผู้ดอกบักใหญ่นึง อืมพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่ๆเถา เถาก็เอามันนัว ล้างได้อุ้ยนี่ดอกจุ่มมัน ดอกอันนี้มัน ดีได้สองดอกพี่น้องนี่ได้สองดอกสองดอก ก็ นี่สามดอก เอามาแล้ว ดอกที่สาม หวนมวนมาเฮ็ดมาเนี่ย โอ้ขบวนพ้นบ่ตกเมื่อวานเฮามาหาก่อนหมู่แล้ว ว่านี่พ้นบ่ตกละทางมากับนักชาไป ปลูกเสียงป่าเข้าห้องฉะนั้น หาเห็นดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเขาเอาแล้วจนพลิกแผ่นดินหาหน่อยนะจ้ะ อ้าวโถดโผว่าเขาเอา อย่างสิเป็นเห็ดไข่ซ้ำนะจ้ะเอ้ย
เห็ดไข่ไปเยอะ
โอ้แป้นเบิดเท่านี้นะบริเวณเท่านี้แป้นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งแถวแถวแคมห้วยนะแห้งแถวโพนนะ บ่เหลือหยังเลย เนาะนะจ้ะปะเมื่อเฮา แต่ซ้ำนี้เลยเฮา นี่เอาเห็ดนี่ เก็บบ่ได้ดอกสองดอกกันนะจ้า เดือตาเข้าสื่อนี่โอ้เสียใจได้ โพดโพว่าเขาเอานะพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเขานะ เห็นสิถามสื่อโลดเฮาหามบ่ได้ บ่พอเก่ง ยายน้องเนยพี่น้องเอ้ยบ่มีไผดอก ยายน้องเนย เห็นแต่หลังไวๆมึงอะ คือบ่เจ้าขายเฮ็ดให้เนาะ เฮ็ดหยังเนาะนี่ โอ้นี่เฮ็ดกอนะซะเอ้ยมันออกมาหมดผีได้ นี่เฮ็ดกองามๆได้ นี่ อืม
โต
ดอกงามๆ อืม อืมสองดอก อืมออกมาพี่เนาะ พูดนี่จูมัน เคี้ยวเบิ่งนี่จูมัน อืม
มัน
จูมัน มาไปเบิ่ง นี่จ้าพี่น้องสองดอกงามๆเลย
สองดอกงาม
เก็บนั่นซาเก็บถ้ามาเก็บเห็ด อืม งามเลยเนาะ อืมยก โอ้ยยกให้ป้าให้ลุงเบิ้งมาเลย
อืม
เออมันพับขึ้นแตก งามไปใส่กระตาเฮา อ่าลุยเลย เก็บเลยจ้า เป็นเห็ดเห็นเห็ดนั่น ไข่สองดอกพี่น้องเลย อันนี้เมื่อสองดอกบ่ พี่ดอกใหญ่พี่พี่น้อง อืม เอาไปจ้าเป็นผู้เก็บ เนี่ยมาขาวๆเห็ดไข่ว่ะ
เออเออน้ำ
เก็บเก็บเก็บก่อน อืม นานแล้วเถอะ ดอกใหญ่ๆเลยปะลุง
นี
นี่
เห็ด่ไข่
ไป ลองเบิ่งหาเบิ่ง จะได้เทื่อมัน มาไปลุงบังดูเห็ดเพิ่นเก็บมาพี่น้องเอ้ย อืมเห็ดไข่ก็ได้พี่น้องน้องสร้างมานเด้อมื้อนี้ เห็ดไข่เห็ดน้ำหมากแล้วก็ นั่นแหละ นี่ ทั้งผักขะแยงน้ำเก็บผักขะแยงน้ำไปลุงหมานอยู่เนาะนะซ่าเฮามามื้อนี้ ได้อยู่พอได้แกงกันลุง หากะ ใครก็หาอยู่ซื้อ บ่เฮ็ดบ่หาหยัง พอได้มาหาก็พอได้กิน พอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี